All leads back to you.
สวัสดีเพื่อนๆชาว TsOnline ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรายัง เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะมาแนะนำกันว่าเก็บเวลยังไงให้ไวนะครับ การที่เก็บเวลให้ไวเนี่ยหนึ่งก็คือควรจะเก็บเวลให้ ปาร์ตี้เรา combo ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยที่ หนึ่งเราก็สามารถมาคำนวณได้ ผมเคย ให้ Link วิธีคำนวณไปแล้วนะครับ ตรงนี้ว่าเราจะเก็บเวลที่ตัวไหน และทีนี้เพื่อนๆก็ถามว่าอ่ะแล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าผมเวลเท่านี้ควรจะไปเก็บเวลที่ตัวไหน ผมแนะนำให้กลับย้อนกลับไปดูคลิปนี้นะครับของอ่าคุณ The View Play เคยทำไว้นานแล้ว อันนี้จะสอนหมดเลยตั้งแต่เลเวลหนึ่งยันเลเวลสองร้อยเลยนะครับ แบบทั้งจุติและ ทั้งแบบไม่จุติและจุติหนึ่งนะครับ ลองย้อนกลับไปดู คุณวิวเพย์สอนไว้ละเอียดมาก ผมก็ใช้ guideline จากตัวนี้นะครับ แล้วมาคำนวณว่าปาร์ตี้ผมถึงเท่านี้แล้ว ควรจะไปเวลที่ไหนต่อนะครับ เมื่อเรา รู้แล้วทีนี้วิธีเก็บเวลให้ไวนะครับ ปกติวิธีมาตรฐานที่กันตอนนี้ก็คือใช้ตี้เก็บแบบ เก็บ เอ็น พี ซี สามตัวสำหรับผู้เล่นมือใหม่ผมยังไม่แนะนำให้เก็บ เอ็น พี ซี สี่ ตัวนะครับ เพราะค่อนข้างจะต้องใช้ของเยอะและปาร์ตี้ต้องพร้อมนะครับ ผมแนะนำให้เก็บแบบสามตัวก็คือที่เราเรียกว่าตี้ธนูไฟ นะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นตี้ยิงก้อนหินตี้ธนูไฟ ตี้ยิงก้อนหินตี้ธนูไฟ ความเร็วในการเก็บเวลแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปให้ดูด้วย ข้อแตกต่างระหว่างธนูไฟกับยิงก้อนหินนะครับ เมื่อเรา รู้แล้วว่าเราจะเก็บเวลที่ไหน เวลเราเท่าไหร่แล้ว ต่อไปเราก็ต้องเลือกใช้ skill นะครับ skill ที่เก็บสามเป้าตอนนี้ ในเบื้องต้นนะครับ ผู้เล่นที่ยังไม่จุติก็จะมีหนึ่งยิงก้อนหินของดินนะครับ แล้วก็จะมีธนูไฟ ของ ธาตุไฟนะครับ ซึ่งผู้เล่นที่เล่นธาตุน้ำก็สามารถอัพข้ามไปธนูไฟหรืออัพข้ามไป ยิงก้อนหินได้ ลมก็เหมือนกันนะครับ สามารถอัพข้ามธาตุได้เหมือนกัน แต่ผมยังแนะนำ skill ธนูไฟนะครับ เพราะอะไรครับ skill ธนูไฟเป็น skill ที่ใช้ mana น้อย ใช้ เอส พี น้อยนะครับ ใช้แค่ สิบห้า เอง ถ้าเพื่อนๆที่ตั้งเสนาใช้ เอส พี น้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับ skill ยิงก้อนหินนะครับ ยิงก้อนหินใช้ เอส พี ยี่สิบสอง ใช้มากกว่ากันถึง เจ็ด หน่วย นะครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มีผลต่อเรื่อง delay skill ด้วย เพราะธนูไฟ delay เพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาที แต่ว่ายิงก้อนหิน สามจุดสองห้า วินาที ถามว่า delay ตรงนี้มีผลยังไง เดี๋ยวผมจะมี เดี๋ยวมาดูคลิป ในการ วัดข้อเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ระหว่างตี้ที่ใช้ธนูไฟกับตี้ที่ยิงก้อนหินนะครับ อันนี้เป็น footage ผมเตรียมไว้นะครับในการทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่าระหว่างปาร์ตี้ที่ใช้ธนูไฟอย่างเดียวเลย กับใช้ยิงก้อนหินมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้คืออันแรกที่ดูเนี่ยอันนี้คือเป็นใช้ยิงธนูไฟอย่างเดียวนะครับ ให้เพื่อนๆมองตรงนี้นะครับสังเกตตรงนี้ตรง อี พี เอ็ม ก็คือ อี เอ็กซ์ พี per minute นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ อี เอ็กซ์ พี ต่อรอบเนี่ยเราได้เท่ากันอยู่แล้วเพราะว่าเราเก็บที่เดียวกันใช่ไหมครับ แต่ว่า อี เอ็กซ์ พี per minute เนี่ยจะสูงขึ้นแล้วเดี๋ยวมาดูอีกอันนึงครับอันนี้ที่ใช้ยิงก้อนหินเข้ามาด้วยนะครับผมจะเซตยิงก้อนหินหนึ่งตัวที่เหลือเป็นธนูไฟเหมือนเดิม มาดูนะครับ อี พี เอ็ม เราลดลงมาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อี พี เอ็ม เราหายไปประมาณนาทีละ ประมาณเกือบเกือบสองประมาณพันพันห้า นะครับ ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ต่อรอบเนี่ยเราได้เท่ากัน นะครับอันเนี้ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าทำไมผมถึงแนะนำไม่ใช่ธนูไฟไม่ใช่แนะนำไม่ใช่ก้อนหินนะครับดูกันชัดๆอีกทีนึงนะครับ อี พี เอ็ม ของเราตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ แบบมีขยับขึ้นลงบ้างตามความช้าเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อรอบเราก็จะได้อยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก เท่ากันนะครับทั้งยิงก้อนหินทั้งธนูไฟแต่สิ่งที่แตกต่างคือจำนวนรอบที่เราโดดได้ไม่เท่ากันเพราะว่า delay ของยิงก้อนหินมากกว่าธนูไฟนั่นเองนะครับอันนี้เพื่อนๆคงได้คำตอบแล้วนะครับว่าทำไมผมถึงแนะนำปาร์ตี้ธนูไฟ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเทคนะครับว่าอ่า เวล ขุนอ่า เอ็น พี ซี ตามป่านะครับมีที่ไหนบ้างอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเผื่อเพื่อนๆจะ ไม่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 ตามรอยในคลิปอาจจะหาที่ใหม่ๆนะครับก็มาลองหาในนี้ได้แล้วก็ไปเลยครับคือจะบอกเลยว่าที่ map นั้น drop อะไรเพื่อนๆควรจะดู map ที่มีการ drop เอส พี ด้วยนะครับเนี่ยอย่าง ทหารรักษาเมืองลมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยอันเนี้ยไม่ drop เอส พี เพื่อนๆก็ drop ไปก็ ไปเวลแล้วจะไม่มี เอส พี ใช้นะครับก็ดู ตัวที่เราไปเวลให้มัน drop เอส พี ด้วยนะครับและส่วนสุดท้ายนะครับที่จะเพื่อทำให้เพื่อนๆ อ่าเลเวลได้ไวขึ้นนะครับก็คือพวก ของจาก item mall ต่างๆนะครับเช่นถุงแพรวิวัฒน์นะครับจะได้ตราเทพโชคลาภได้เทพโชคลาภมาอันนี้เราก็ จะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็พวกผลึก ผลึกเนี่ยผลึกก็คือผลึกสีเหลืองนะครับตัวนี้ จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ต่อรอบให้เราเพิ่มขึ้นประมาณสองเท่านะครับ ส่วนผลึกสีฟ้าอันนี้ผมอ่าเมื่อกี้ผมลืมบอกไปเนาะผมใช้มินิและใช้ผลึกนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราทำ combo ได้ ง่ายขึ้น นะครับ อันนี้ก็ แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆปั้นตัวใหม่ๆก็ อาจจะจำเป็นต้องใช้ผลึกสีฟ้านะครับ ซึ่งต้องใช้คู่กันกับ mini pet นะครับ mini pet ถุย นะครับ ก็คือใช้ตามธาตุเลย เพื่อนๆธาตุดินก็ใช้แมวเหมียว อาธิดาเมฆนี่ธาตุน้ำ จิ้งจอกน้อยนี่ธาตุไฟ และภูตลมโหมนี่ก็คือธาตุลมนะครับ อันนี้ก็ น่าจะจบสิ้นกระบวนความนะครับสำหรับ ทำยังไงให้ให้เวลไวนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่ไม่มีตัวดึง ไม่มี อ่าอะไรอ่ะไม่มีตัวดึง ไม่มี ขุน เวลสูงๆมาดึงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดขุนเวลสูงๆที่จะมาดึงเนี่ย ตอนนี้ผมก็เห็นมีเพื่อนๆลงลงขายกันอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยากเร็วจริงๆก็ อาจจะไปเติมตรงนั้นเข้ามาอีกนะครับ ก็คืออาจจะเอาขุนเวลสองร้อยมาดึง ก็จะทำให้เวลเฉลี่ยตี้เราสูงขึ้นได้ ทำให้เรา โดดไปได้ไกลมากขึ้นนะครับ ผมวิธีคำนวณตรงนี้ผมจะคำนวณให้ ปาร์ตี้ของผมเนี่ย ไปบอทในเวลที่ พูดง่ายๆว่า combo ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้โดยที่ไปที่ เอ็น พี ซี เวลสูงสุดนะครับ เช่นตอนนี้ผมเวลประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะ ผมก็จะไปที่หนึ่งเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วผมกดใช้ผลึกด้วยนะครับ เนี่ยความอ่าของผมตี้ไวห่างกันเกินสิบนะครับ นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ combo ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ผมก็จะย้ายเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปผมก็จะย้ายไปที่ลมหนึ่งร้อยห้าสิบ ย้ายไปที่ลมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อไปก็ผมก็จะมาคิดไว้ล่วงหน้านะครับ ว่าผมเวลเท่าไหร่ผมถึงจะย้ายไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการวางแผนล่วงหน้านะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ อ่าเวลไวๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนคิดว่าไปเรื่อยๆก็ค่อยๆไปครับ มีเวลาว่างก็เรามาย้ายบอททีหนึ่งแต่ว่าถ้าแบบ อยากไปเร็วๆก็ต้องขยันย้ายนิดนึงนะครับ วันนี้ก็คงจะ ครบ กระบวนความสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับทำยังไงในการบอทให้ไวอ้ออีกอย่างหนึ่งผมแถมให้ตอนท้าย ขุนพลนะครับ เรามาแนะนำขุนพลกันนิดนึงนะครับ ที่จะใช้ในการเก็บเลเวลนะครับ อ่าจริงๆแล้วธาตุดินเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะใช้ยิงก้อนหินนะครับ ก็จะมีอยู่ หลายตัวที่น่าใช้นะครับ ก็อย่างเช่นอืมเดี๋ยวก่อนนะ ยอดฮิตเลยก็น่าจะเป็น กัวถู นะครับ อยู่ไหนเอ่ยนี่อ่าตรงเจ้านะครับ ตรงเจ้านี่จะมีสอง skill เลยที่เก็บเวลได้ก็คือยิงก้อนหินกับหินถล่มนะครับ หินถล่มนี่เอาไว้ใช้เวลาตอนที่เก็บเวลสี่ตัวนะครับ แต่ มือใหม่ผมไม่แนะนำให้เก็บเวลสี่ตัวนะครับ เพราะค่อนข้างจะ เหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยก็น่าจะมีกัวถูนะครับ แล้วก็อ่าอีกตัวหนึ่งหลี่สู้นี่ก็ใช้ได้นะครับ แต่หลี่สู้จะไวนิดนึงเพื่อนๆอาจจะทำไวเหนื่อยนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ นิยมกันนะครับ ก็น่าจะเป็นเดี๋ยวกันนะกงซุนจีนี่ก็ใช้ได้นะครับ จางหลู่นี่ก็ ดีอยู่อาสุยโจผิงนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็คือกุยแกธาตุธาตุดินนะครับ สำหรับ ขุนพลธนูไฟนะครับ หลักๆแล้วเลยมีอยู่ที่นิยมใช้กันจริงๆเลย ถ้าเกิดเริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะเป็นอ่า เดี๋ยวหายไปไหน อ่าเจียงกั้นนะครับเวลห้าสิบเจ็ดคือเพื่อนๆเลเวลหนึ่งก็สามารถใช้ได้เลย มี skill ธนูไฟนะครับ เจียงกั้น สองก็ได้เป็นชัยหวินจี้ชัยหวินจี้นี่ก็ มีเพื่อนๆชอบอยู่นะครับสำหรับแก๊งสาวชัยหวินจี้ หายไปไหนอีกแล้วเนี่ย ชัยวินจี้นี่ครับเวลเจ็ดสิบแปดอันนี้ก็เพื่อนๆใช้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ต่อมาสองตัวยอดฮิตเลยก็คือจะเป็นอ่านี่เลยครับ ปื้มเจียงจี้นะครับเจียงจี้นี่ก็คืออินค่อนข้างเยอะนะครับและจะได้ความถึก แล้วก็มีธนูไฟไวน้อยนะครับ กับตัวที่แบบเป็น top tier เลยสำหรับขุนพลธนูไฟก็ต้องยกให้กุยแกนะครับ ทั้งแบบ จุติหนึ่งหรือไม่จุติ ไม่จุติเนี่ยข้อดีคือเราสามารถเดลให้ ตี้ต่อไปได้นะครับ ไม่ต้องใช้ป้าย ถ้าเป็นขุนพลจุติแล้วเนี่ยเราต้องใช้ป้ายในการเดลนะครับ ในการแลกเปลี่ยน อันนี้ก็น่าจะจบสิ้นกระบวนความแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เข้ามาเล่นนะครับ สำหรับคอนเทนต์อื่นๆนะครับ ล่าสร้อยขุนพลคอนเทนต์อะไรต่างๆนี้ช่วงนี้อาจอาจจะยังไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตอนนี้เวลาไม่ค่อยมีเลย เดี๋ยวเอาไว้ พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวน่าจะเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์มีเวลาว่างก็จะมาทำเกี่ยวกับคอนเทนต์ล่าสร้อยขุนพลให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องลากันเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เล่นให้สนุกนะครับ มีอะไรอยากให้ผมแนะนำคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย เดี๋ยวผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วผมจะมา ตอบให้นะครับ จะมาทำคลิปให้ สำหรับวันนี้ก็ลาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ